Toyota Hilux Vigo Extra Cab 3.0G เกียร์ธรรมดา 4WD ปี 2005 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่พร้อมลุยเลยค่ะ VN Turbo ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า มีไมล์วัดรอบ กุญแจรีโมท airbag เกียร์ธรรมดาขับ 4 เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มเลยนะคะ ปรึกษารายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยกสูงมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆ นั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทค่ะ ผ่อนได้แค่ 4 ปีนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ